เอาละบาดนี้มีผู้ใดสิไปหายำอีกะปูกับยายสมลักแน่พร้อมกันหรือยังทางใดบ่พร้อมทางนี้พร้อมคักละเด้อก่อนที่จะออกไปล่าอีกะปูในมื้อนี้อันดับแรกก็ต้องเติมพลังกันก่อนในยามเช้าในระหว่างที่พากันกินข้าวอยู่ได้ยินเสียงอิหยังบางอย่างอ้าวเฮลิคอปเตอร์มาเฮ็ดอิหยังน้อเวลาผ่านไปบ่โดนคุณนาสุดหล่อกับภรรยาและกับลูกสาวก็เดินทางมาถึงก็พากันเลือกใส่เกิบบูทป้องกันน้ำขี้ตมเข้าและหลังจากนั้นก็พากันออกเดินทางโดยใส่รถอีขาวของยายสมลักนี่ล่ะขนกันเพราะว่าหม่องที่จะไปยำอีกะปูบ่ได้อยู่ไกลจากบ้านยายสมลักคักใช้เวลาบ่เกินห้านาทีและก็มีโซเฟอร์สุดสวยก็คือยายสมลักซึ่งในระหว่างนั้นก็แวะรับลูกทีมที่จะไปยำอีกะปูนำกันบ้านนี่ละอีกะปูสิเกี่ยงอากาศในมื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อนปานกลางถึงร้อนมากพอมาฮอดหม่องก็ต้องพากันย่างเข้าไปอีกบ่ไกลแต่ก็พอได้เหงื่อพอสมควรแล้วสมาชิกที่ขนกันมาในมื้อนี้ก็มีทั้งหมดแปดคนได้แล้วก็ย่างลัดเลาะไปตามทางนั่นล่ะแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ไปนำโซกันไปพร้อมว่าสิพากันได้อีกะปูบ่ในระหว่างทางก็บ่มีหยังหลายมีแต่แปลงไร่มันไร่นารอบข้างที่เพิ่นพากันปลูกมาฮอดหม่องเก่าที่เพิ่นเคยยำเลยลองเหยียบๆเบิ่งพากันยำได้บ่พอคาวก็ว่าอีกะปูนาบ่มีปานใดก็เลยพากันย้ายลงไปข้างล่างที่เพิ่นว่ามันพอจะมีนี่ล่ะจ้าเวลาสิไปหาอีกะปูมันบ่แม่นว่าสิเดินไปซุ่มๆเอาง่ายๆเด้รู้แนวรู้วิธีพอสมควรคือแบบนี้เพราะว่าลักษณะของดินที่ปูอยู่ก็คือถ้าเห็นทุ่งนาที่มันมีน้ำขังตื้นๆดินมันนุ่มๆบ่แข็งคักแล้วมีต้นหญ้าสั้นๆแหน่จักหน่อยนั่นล่ะของแท้เลยอีกะปูมันสิพากันไปอยู่ตามโพรงในดินเปียกๆที่มีความชื้นตลอดเวลาถ้าดินแห้งโพดปูมันสิอยู่ลึกจนว่าแนมบ่แต่ถ้าเป็นดินแฉะๆพอมีน้ำซึมมันสิขึ้นมาหาแนวเวลาคนมาหาอีกะปูก็เลยต้องเหยียบๆดินแน่มันจะขุดโพรงอยู่พอเหยียบๆย่ำๆดินเหยียบซุ่มไปนั่นล่ะมันก็พอจะถืกโพรงหม่องมันอยู่แน่แล้วหน้าดินมันก็สิเป็นสันๆปูมันก็สิตกใจคิดว่ามีศัตรูมันสิฟ้าวแล่นขึ้นมาจากโพรงพอเห็นหัวมันโผล่ขึ้นมาคนก็สิหาส่วนหาคุบเอาโลดทีนี้ซึ่งบางคนเวลาได้ปูนามาแล้วก็สิเอาไปเฮ็ดแจ่วปูนาบางคนก็เอาไปคั่วใส่เกลือกินกับข้าวเหนียวกินกับตำบักหุ่งเอาไปเฮ็ดได้หลากหลายเมนูลาบปูก็เฮ็ดได้คือจั่งยายสมลักนี่ล่ะเฮ็ดดูคือหยังนี่แต่ว่าสิว่าไปวิถีชีวิตการหาอีกะปูแบบนี้มันก็เริ่มจางหายไปแน่แล้วก็ตามยุคตามสมัยคือว่าล่ะคือจั่งหนูนี่ล่ะถ้าบ่มานำยายสมลักก็บ่รู้ว่าบ้านเฮายังมีคนเฮ็ดแบบนี้อยู่เป็นอิหยังที่เปิดประสบการณ์และก็เปิดโลกคักรู้สึกสนุกม่วนไปนำเพิ่นขนาดน้องหมายังสนุกสนานย้อนว่าได้เล่นน้ำอันที่จริงก็วางแผนกันไว้ว่าล่ะว่าสิมาเอาอีกะปูใหญ่ไปเฮ็ดลาบอีกะปูแต่บาดพอมาแล้วสรุปว่าอีกะปูใหญ่บ่ค่อยมีถึงขั้นบ่มีเลยเลยพากันได้แต่เก็บอีกะปูน้อยเอาไว้ไปคั่วใส่เกลือกินกับตำบักหุ่งแทนอย่างหนึ่งบ่ได้อย่างหนึ่งก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะเนาะอีกะปูมาโดนเติบแล้วได้ส่ำนี้ล่ะทีนี้ยายสมลักก็รู้สึกเมื่อยแล้วก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเฮ็ดคอนเทนต์แทนพี่ชายยายสมลักเพิ่นก็ไปหาหม่องยำอีกะปูใหม่แต่เบิ่งทรงแล้วคือสิบ่คือนี่เลยได้พากันนั่งพักจักคราวแล้วก็ลองยำอีกะปูใหม่ว่าจั่งใดก็มีแต่อีปูน้อยคือเก่าจนว่าเงยสัตว์เหงือทรายก็บ่ได้โตใหญ่คือจั่งเทื่อก่อนที่มาเลยได้พากันยอมแพ้ซะก่อนย้อนว่าแดดมันร้อนจนว่าสิเป็นลมอันนี้ก็เป็นฮอยยำกันเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลเลยก็พากันขึ้นมาเทอีกะปูรวมกันเบิ่งว่าสิได้หลายส่ำใดเทออกมาแล้วก็ทรงคือหลายอยู่เดะล่ะเนาะเลยพากันตั้งลำกลับกันดีกว่าแถวนี้ที่พากันมาหาอีกะปูก็เป็นนาของคนที่ยายสมลักรู้จักนี่ล่ะขุดแอ่งน้ำไว้หรือว่าน้ำมันเซาะดินลงมาบูเป็นสายน้ำยาวงามค่ะพื้นที่รอบๆนี้เพิ่นก็บ่ได้ปลูกอิหยังก็มีแค่ต้นหญ้าสั้นๆเกิดขึ้นเต็มไปเบิดพอถ้าพากันแยกย้ายจากการไปหาอีกระปู
ทาง พอ พอดี ไป เอะ แต่ แล้ว ซึ่ง กันละ ก็ ก็ นี่ ต้อง นี่ล่ะ คัก เปียก บ่เห็น ปู กิน ปู อยู่ ดิน แน่ ใจ พอ นี่ เอา ลาบ แล้ว เป็น ปู ก็ ได้ เก็บ ส่วน ก็ละ แต่ หา ก็ แล้ว พอ ก็ เพิ่น ส่วน
ลูกชายของพี่ชายยายสมลักก็พาน้องหมามาเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ มันก็เลยเป็นสายน้ำคลองที่เกิดจากน้ำเซาะดินทรายพังลงมาเฮ็ดให้เป็นแม่น้ำเล็กๆบ่ได้ลึกคักเกิดพอให้ได้เด็กน้อยกับน้องหมาได้แล่นเล่นได้อย่างสบายพอดีกับที่ว่าช่วงนั้นแดดก็บ่ได้ฮ้อนแฮงหันไปอีกทางฝั่งจอดรถทางนั้นก็พากันถ่ายคอนเทนต์ตามสไตล์ครีเอเตอร์หั่นล่ะเสียงแล่นจนเมื่อยเป็นการเป็นงานคักคือหยังนี่แดดฮ้อนๆแล่นอยู่หั่นล่ะเป็นสิบรอบพอบ่ทันได้ก็เอาไมค์แล้วก็ถ่ายไมค์อยู่หั่นเทิงอยากหัวเทิงตลกไปกับพ้องกันแต่สุดท้ายก็พากันเฮ็ดออกมาดีอยู่เด้เบิ่งดูขนาดเรายังหัวกะของนั่นละจากการยำอีกระปูในมื้อนี้ก็จบไปคลิปต่อไปสิเป็นอีหยังรอติดตามชมความสนุกต่อไปได้เลยจ้า
มัน ขึ้น ใจ ละ ละ ล่ะ หยัง